10 อาหารทำลายไตสำหรับใครนะคะ ที่ไม่อยากไตเสื่อมนะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ 1. ไข่เยี่ยวม้า 2. ปาท่องโก๋ 3. เนื้อย่างต่างๆ 4. ผักดอง 5. ตับหมู 6. เมล็ดทานตะวัน 7. ผักขม 8. บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 9. เต้าหู้ยีและเต้าหู้หมัก และสุดท้ายนะคะผงชูรสนั่นเองค่ะ และอย่างที่ทุกคนทราบดีเลยนะคะ ว่าไตของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ เราควรจะหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ และหันไปเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ปรุงน้อย และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคอร์ดิลักค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคอร์ดิลักนะคะ จะมีสารสกัดมาจากเห็ด2ชนิดค่ะ ช่วยไปบำรุงค่าไตของเรานะคะ ให้กลับมาดีขึ้นได้อีกครั้ง ใครที่มีภาวะไตเสื่อมนะคะ ควรทานวันละ 2 แคปซูลก่อนนอน แต่ถ้าหากใครนะคะ ไม่ได้มีภาวะไตเสื่อมนะคะ อยากจะบำรุงนะคะ ก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ อยากมีค่าไตที่ดีขึ้น ขอแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคอร์ดิลักค่ะ